อ๋อ
Hey, hey, guess you always cooking up.
เอ้ย อ๋อ ตีหนึ่งตีสองมองแต่นาฬิกาที่มันไม่ย้อนแล้วก็บอกตัวเองว่ากูไม่ยอมและถ้ามึงจะแข่งมึงอ่อนไปน้องพวกกูกำลังมาตีหนึ่งตีสองมองแต่นาฬิกาที่มันไม่ย้อนแล้วก็บอกตัวเองว่ากูไม่ยอมและถ้ามึงจะแข่งมึงอ่อนไปน้องพวกกูกำลังมาแต่มึงไม่พร้อมก็กูพร้อมตายทำเหมือนกันแต่เพลงกูไม่ฆ่าน้องและกูไม่ฟ้องนายเอ้ย มึงไม่พร้อมตายแค่จนพวกมึงรวยแล้วมึงก็พร้อมตาย ตีหนึ่งตีสอง อ๋อ
กูมาเหมือนกันระเบิดเดี๋ยวพวกมึงจะได้เป็นศพกูทำคนเดียวแม่งมาตั้งนานแต่พวกเสลดเต็มหมดมึงไม่ต้องพูดว่าให้ใจมึงควรละอายปากถอยสัตว์ด่ากูไว้สุดท้ายก็เข้าตัวเองหมดและถ้าจะยิงมันตามมึงควรจะกลับไปคิดดูมึงจำไม่ได้ครึ่งพวกกูก่อนถ้าเกิดมึงเข้ามาดิดกูดิมึงเป็นใครกูไม่รู้จักไอ้สัตว์มึงไม่ใช่มิตรกูให้ดูกี่ทีก็ยังไม่คมกูเห็นมึงพ่นแต่พิษงู อ๋อมึงก็เลวพอกันมึงแพ้มันอะไรกูไม่เข้าใจเดี๋ยวกูทิ่มคอพังทางนี้กูมากับแกงให้พวกกูจอกรอฟังมึงไม่จำไม่อยากกระเต่าและใครที่ไหนจะรอมันอยากจะเป็นที่หนึ่งแต่ว่าใจปอแทกใครจะไปรู้จักมึงถ้าเกิดไม่ไปกอดแดกเห็นพวกกูนิ่งๆเดี๋ยวกูทิ่มกอดแต่พอติดตากูมึงลำไม่ได้ไปเล่นจับจี้ปอแปะในสัตว์
เอ้ยก็เนียนเอ้ย you know me อ๋อตีหนึ่งตีสองมองแต่นาฬิกาที่มันไม่ย้อนแล้วก็บอกตัวเองว่ากูไม่ยอมและถ้ามึงจะแข่งมึงอ่อนไปน้องพวกกูกำลังมาตีหนึ่งตีสองมองแต่นาฬิกาที่มันไม่ย้อนแล้วก็บอกตัวเองว่ากูไม่ยอมและถ้ามึงจะแข่งมึงอ่อนไปน้องพวกกูกำลังมาแต่มึงไม่พร้อม
ตีสามตีสี่พวกกูไม่นอนนะไอสัตว์ก็กูไม่ยอมมาทำแต่เพลงกูเอาแต่ร้องกูพยายามก่อนพวกมึงฟ้องกูเฉิดฉายแสงแต่มึงยังจมปลักบาปมึงที่คมวันเนี้ยกูขนหักบอกมึงจะพนมแต่กูอะองค์บากหัวมึงที่ว่าหายวันเนี้ยกูขนตัดโดนกูสับเข้าขมับทำมึงหลับจนตายกูไม่กลับทำไม่จัดมึงประหยัดเกินใครมึงควรหยุดก่อนจะจากมึงประหลาดเกินใจอย่ามาฉุดกูไม่อยากให้มึงกลับเกินไป
ตอนตีห้าแม่งยังไม่นอนอะจะพามาดู my product Talk shit แม่งโคตรจะ flow จัดคนลิด เอ็น เอ แม่ง feel หนักก็นี่ เอ็น เอ you know อะรามฟิเพลงดิดมึงโชว์กากฟังดีเพลงนี้ไม่นอนอะไม่ดังกูก็ไม่ยอมสัตว์
โดนกูสับเข้าขมับทำมึงหลับจนตายกูไม่กลับทำไม่จัดมึงประหยัดเกินใครมึงควรหยุดก่อนจะจากมึงประหลาดเกินใจอย่ามาฉุดกูไม่อยากให้มึงกะเกินไป
ตีหนึ่งตีสองมองแต่นาฬิกาที่มันไม่ย้อนแล้วก็บอกตัวเองว่ากูไม่ยอมและถ้ามึงจะแข่งมึงอ่อนไปน้องพวกกูกำลังมาแต่มึงไม่พร้อม อ๋อ ตีหนึ่งตีสอ ง อ๋อ